ครับสวัสดีสงกรานต์ครับพี่น้องครับ ป้าฟาร์มกับ กัดกะ เพื่อจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เปิดราคางัวทองนะครับวันนี้อาจจะลมแห้งหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียง ลมบูบบูบาบาครับ พายุ ตกมาอยู่ห่างมาแห้งครับมีแต่ลมกับพ่อลิ้นๆ อาจจะแห้งเป็นบางวัน นี่พี่น้อง เป็นครับลดราคาครับพี่น้องเอาลดแล้วลดอีกขายขาดทุนเด้อครับ นี่ ไปตัวก่อนเลยก่อนครับ สองหมื่น โอ้ เบาเกือบเบาเบียด หมื่นสองพันเก้าร้อยครับ ส่งส่งให้พี่ตัวอีสานนะครับ แม่หัวหลุนหัวหลุนแตงนะครับลูกตัวที่สองครับท้องแปดเดือนกว่า ที่เขาเก้าเดือนแล้วครับนมไข่นมลงแล้วครับ ความสูงร้อย สามสิบบวกลบครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับหูเชี่ยง ปล่อยไว้น้ำมูติดมูแล้วครับคุณเลยครับ รับประกันแข้งขา ครับสิบห้าเมื่อครับพี่น้องครับ เลี้ยงครับ เลี้ยงต้นซาด ใครก็ซื้อมาหน่อยอยู่ ครับ มาหลายอยู่แล้วครับเป็นทางไกลทางครับ ส่งให้บ่ไหวครับข้าเมาอยู่ครับ บ่มีผู้สิไปให้หรอกครับ ก็คือครับไว้วางใจบ่ได้ ต้องไปเอง เอาขอสายใกล้ๆบ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ มันสิออกก่อนตะบ่เบิ่งแล้วก็ นมไข่คักแล้วครับพี่น้อง หมื่นสองพันเก้าร้อยครับ ห้องหาลูกเลย ลูกออกไปขุดตั้งขุดตั้งลวดน้ำทั้ง ครับ ปล่อยไว้น้ำมูเขามูหรอครับพี่น้องธรรมชาติ หางกับพี่ว่าว่าเคยหรอครับหาง เขาลงมาอยู่ครับ อ่ะรถด่วนเด้อพี่น้องเด้อ มีบือมีเรื่องครับถือว่าพ่อเลี้ยงอยู่หลักใต้กลางเข้าครับ กลางไปหาใหญ่ เล็บดีครับเล็บงาม เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับ บ่มีสีบ่มีเงื่อนครับ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่บรรยายหลายเพราะถ่ายไปหลายคลิปแล้วครับพี่น้อง โทรมาส่งให้เลยครับกันบ่ทันเมาแล้วครับพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ บ่ได้หยังดอกออกโตไปครับขาดทุน คนต้มเทศกาลพอดีสงกรานต์พอดี ครับ คนหนึ่งนอนอยู่ งัวหน่อยนอนอยู่ห้อง บก ห้องม่วงครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปช่อง ยูทูบ สุภาพฟาร์มนะครับ ขอขอบคุณหลายๆเบิ่งเหรียญไปครับพี่น้องเด้อถ่ายเหรียญเป็นที่ละซุมื้อครับ ตัวเดียวกับถ่ายตัวเดียวครับ มันมีหลายคือเขาหรอกครับ หมุนเวียนเปลี่ยนไป ครับนั่นแหละ ครับผม ขอสวัสดีปีใหม่สงกรานต์ครับ ครับสุขภาพแข็งแรงด้วยพี่น้องเด้อ ลำลำเรื่อยๆครับ ครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ ครับผม